สวัสดีครับผม วันนี้ครับ บริษัทธรรมมงคลสปอร์ต Develop and Service นะฮะ จะพาทุกท่านไปส่งงานครับ วันนี้เรามีนัดส่งงานกับ องค์การบริหารส่วนตำบลเทพนิมิตรนะฮะ ในจังหวัดตราดนะฮะ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ได้ทดสอบระบบระบายน้ำเลยนะครับ เพราะว่าที่จังหวัดตราดนะฮะ พายุเข้าครับ สามวันแล้วนะครับ ตกหนักมา สามวันแล้วนะครับ พอเดินทางเข้ามาถึงสนามแล้วนะครับ อยากจะบอกว่าเป็นข่าวดีมากๆฮะสำหรับสนามฟุตบอลหญ้าเทียมกลางแจ้งนะครับ บริษัทธรรมมงคลสปอร์ต Develop and Service นะฮะ ได้พัฒนาระบบระบายน้ำขั้นเทพฮะ หนึ่งเดียวในประเทศไทยครับ สุดยอดระบบระบายน้ำเลยก็ว่าได้ฮะ ดูครับฝนตกหนักๆนะฮะ สามวันติดนะครับที่จังหวัดตราดนี่ ดูครับเม็ดยางไม่มีรอยเลยครับระบายน้ำได้ดีมากครับ ดูด้านข้างฮะ ด้านข้างสนามนะครับ โอ้โห น้ำไหลค่อนข้างแรงเลยทีเดียวฮะ นะ เพราะว่ามวลน้ำที่ตกมา สามวันติดนี่ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวฮะ แต่ดูในสนามครับ เหมือนไม่มีน้ำขังภายในสนามนะครับ ดูฮะ นี่ฮะ ระบบระบายน้ำครับ เห็นชัดเจนครับ ว่าน้ำที่อยู่ภายในสนามครับ ไหลออกมาที่ท่อระบายน้ำด้านนอกนะฮะนี่คือน้ำที่อยู่ภายในสนามนะครับ ไหลออกมาสู่ด้านนอก แล้วมองเข้าไปที่สนามหญ้าเทียมครับ ดูฮะ นี่ฝนกำลังตกอยู่เลยนะครับ โอ้โห เหมือนไม่มีน้ำขังอยู่ในสนามเลยนะฮะ ดูครับ นี่ยังตกหนักอยู่เลยนะฮะ ตอนที่ผมมานี่ตัวเปียกเลยนะฮะ เนี่ยครับมาแล้วครับ คณะ คณะกรรมการตรวจรับฮะมาถึงแล้วครับ ผมนี่ตัวเปียกโชกเลยฮะ เพราะว่าไปดูสภาพสนามโดยรอบมานะครับ เนี่ยครับ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการเข้าไปตรวจรับสนามฮะ ดูครับ อื้อหือ ฝนก็ยังตกอย่างต่อเนื่องครับ เพราะว่าพายุเข้านะครับ สี่ถึงห้า วันนะฮะ แล้วก็ตรงกับวันที่ตรวจรับพอดีครับ ดูฮะ ท่านปลัด ดูฮะ ผอ.กองช่างฮะ นี่ครับ อ่า กองคลังนะฮะ นี่ครับ เข้ามาตรวจสอบฮะ แล้วก็วัดระยะกันนะครับ นะ แต่ว่า โอ้โห บรรยากาศนี่สุดๆไปเลยฮะ แต่ว่าเดินเหยียบเข้าไปที่พื้นหญ้าก็ไม่มีน้ำขังหรือน้ำแฉะเลยนะฮะ เพราะว่าระบบระบายน้ำด้านล่างดีมากฮะ นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังเช็คระยะครับ แล้วก็เช็คระบบไฟกันนะฮะ ดูครับ โอ้โห ผมนี่ตัวเปียกทั้งหมดนะฮะ เพราะว่า อ่า ไม่ได้เตรียมร่มไปนะฮะ แต่รู้สึกภูมิใจครับที่ระบบระบายน้ำของเราแสดงให้เห็นครับว่าขนาดฝนตกหนักๆ พายุเข้าหนักๆ เม็ดยางไม่ลอยเลยนะครับ ต่อไปสนามฟุตบอลหญ้าเทียมที่เป็นกลางแจ้งนะครับ บอกได้เลยว่าไม่ต้องเหนื่อยกวาดเม็ดยางกันแล้วนะฮะ เพราะว่าปกติเนี่ยเม็ดยางจะลอยออกมาอยู่ด้านข้างเกือบทุกที่ครับ แล้วเวลาที่จะกวาดเข้าไปนี่บอกได้เลยว่าเหนื่อยมากๆฮะ แต่ครั้งนี้ครับ บริษัทธรรมมงคล สปอร์ต เดเวล็อป แอนด์ เซอร์วิส นะฮะ ทำให้เห็นแล้วนะครับว่าต่อไปสนามฟุตบอลหญ้าเทียมกลางแจ้งครับ ไม่ต้องไปกังวลเรื่องเม็ดยางลอยแล้วนะฮะ นี่ฮะ ไม่ต้องไปโทษเม็ดยางครับ เพราะว่าถ้าระบบระบายน้ำชั้นล่างดี ระบายน้ำได้เร็วนะฮะ จะทำให้เม็ดยางไม่ลอยนะฮะ และความนุ่มความสมบูรณ์ของสนามฟุตบอลหญ้าเทียม ก็จะมีอายุการใช้งานที่นานขึ้นด้วยนะฮะ นี่ครับ ท่านปลัดนะฮะ แล้วก็กองคลังครับ นะถึงเปียกโชกกันเลยทีเดียวฮะ นี่ฮะ ผอกองช่างก็เปียกด้วยนะฮะ เพราะว่าฝนตกค่อนข้างหนักเลยทีเดียวครับ นี่ครับ ฝนกำลัง คือฝนที่ตราดเนี่ย อ่า ถ้าใครไม่เคยสัมผัสนี่จะไม่รู้นะครับว่าในระยะเวลาที่ตกเนี่ย เขาจะตกเหมือนไดนามิกฮะ มีเบา มีหนัก มีแรง มีลม มีทุกอย่างฮะ ที่จังหวัดตราดเนี่ยนะฮะ และดูครับสภาพสนามครับ สุดๆไปเลยฮะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูบรรยากาศโดยรอบนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามีมุมสูงให้ดูครับว่า โอ้โห เม็ดยางไม่มีรอยเลยฮะ และดูครับระบบระบายน้ำครับ ตอนที่ตกหนักๆฮะ ดูน้ำที่ไหลออกจากท่อครับ มันไหลแรงมากนะฮะแต่ภายในสนามนี่มองไม่ออกเลยครับว่ามีน้ำอยู่ข้างล่างนะฮะ นี่ฮะนี่คือสุดยอดฮะ ระบบระบายน้ำฮะเป็นลิขสิทธิ์แท้ครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยครับ นะรู้สึกภูมิใจมากๆฮะที่ทำออกมาแล้วตอบโจทย์ในสภาพอากาศแบบนี้ฮะแล้วก็ เจ้าของสนามที่เป็นสนามฟุตบอลหญ้าเทียมกลางแจ้งฮะไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไปครับ เพราะว่าเม็ดยางไม่มีรอยออกมาด้านข้างเลยครับ นี่ฮะ โอ้โห สุดยอดจริงๆฮะไปดูมุมสูงกันครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านปลัดนะฮะผอ.กองช่างครับแล้วก็กองคลังด้วยนะครับของ องค์การบริหารส่วนตำบลเทพนิมิตรนะฮะจังหวัดตราดนะฮะที่เข้ามาตรวจรับสนามแล้วก็ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณคำชมด้วยนะครับที่ ท่านบอกว่าระบบระบายน้ำดีมากๆฮะ ก็ ฝาก หลายๆท่านนะครับที่จะทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นกลางแจ้งหรือในร่มนะฮะ ขอให้มีระบบระบายน้ำที่ดีนะครับ จะช่วยให้ท่านเหนื่อยน้อยลงครับแล้วก็ลูกค้าที่มารอเล่นเนี่ยนะครับจะสามารถที่จะรอเล่นหลังจากที่ฝนหยุดตกได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับบริษัทธรรมมงคลสปอร์ต Develop and Service นะฮะ สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ